วันนี้เรา มา ตกปลาที่คลองดำเนินสะดวกนะครับ เป็นหมายที่ ผมไม่เคยมา เวลาผมมีจำกัดตอนนี้4 โมงแล้วครับ ผมมีเวลาชั่วโมงเดียว เรามาใช้ ป๊อปน้าเทนดูนะครับ พอดีผมเพิ่งได้มา อยากจะรู้เหมือนกันเห็นเขา ชมว่าแอคดี โอ้ ดีดีดีครับ ป๊อปติดง่ายดีครับ บุ๋งดิ ผมชอบป๊อกอย่างนี้ครับ
ไม่ได้ช่วยพี่เต้ยหรอกเขาก็ไม่รู้เขายังไงเหมือนกันเพราะตอนนั้นเจ๊ก้อยบอกว่าเจ๊ก้อยผมพูดหนูว่าเขาไม่มีช่วยแล้วตอนนี้เขาบอกว่ามึงต้องอันนี้กันเองอ่ะมึงต้องปลูกให้อยู่ไปก่อนมึงก็ทำแบบตรงสี่เหลี่ยมให้เต้ยอยู่ไปก่อนเขาบอกอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยขยับขยายกันเขาบอก
โอ้โห เกือบโดนครับ เฉียวไปเฉียวมาครับ ไม่โดน มาใช้ Timon Tricoroll 45S ไมครับ มีตัวไล่มีตัวไล่ มีตัวไล่ครับ ตรงนี้เป็นฝูงเลยครับ อุ๊ยตัวไล่ ตัวไล่ หูเขี้ยวมากเลย มันโฉบไม่กัดครับ โอ้มันโฉบแต่ไม่กัด เขี้ยว มันโฉบมันโฉบ อุ๊ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้มีไซส์ด้วย โอ้ มีไซส์ด้วยครับ ขอมาถ่ายรูปเถอะ ขอมาถ่ายรูปเถอะ อย่างน้อยก็ ผมเอาตัวขึ้นยังไงเนี่ย ติดเงี้ยงเดียวด้วย เอาตัวขึ้นลำบากครับ ผมไม่รู้จะเอาขึ้นยังไง โอ้จะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ยตัวใหญ่ โอ้โห ในสุดผมก็ได้แล้วครับกระสูบดำเนิน <laughs> โอ้โห พอใจแล้วครับ อันนี้ <laughs> สวยงาม ผมรอตั้งนาน ก็มีไซส์พอได้ครับ ติดนิดเดียวเอง กับ Timon Tricoroll Mai ครับ 45S เดี๋ยวผม ทำการปล่อยเขาเลยครับ แล้วก็ จะกลับละ ดูอีกครั้งหนึ่ง ขอปล่อยอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ ก็คงรอดนะครับ โอเค วันนี้ ผม กลับมา ซ้ำที่หมายเดิมนะครับ วันนี้เวลา 7 โมง พอดีเลย มาขอแก้มือที่ดำเนิน เพราะเมื่อวานผม มีเวลาน้อยจัดมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ต้องพา ครอบครัวไปเที่ยว ตลาดอัมพวาต่อ บรรยากาศ ดำเนินตอนเช้าครับ ร่มรื่นมากเลย ผมจะ เริ่มด้วย ป๊อปน้าเทนก่อนเลยนะครับ เอ๊ะทำไมป๊อปไม่ดัง วันนี้พอ จะจับจุดได้บ้างแล้ว กับกระสูบอัมพวา กระสูบดำเนินนะครับ ผมพัก ที่อัมพวา แต่ว่ามาตกปลาดำเนิน <laughs> นี่ดูช่องนี้เดือฟุก ขอดูเหลี่ยมนี้หน่อย มีตัว ผมเห็นมีตัวครับ มีตัวครับ อุ๊ยโดนแล้วครับโอ้โหหลุด วันนี้เรากลับมาซ้ำที่เดิมครับ เมื่อวานมันกัดค่อนข้างดีนะ เงียบ อุ๊ยมีตัวไล่ครับ มีตัวไล่นะครับเนี่ย แต่มันเคี่ยวมันไม่โดนเบ็ด เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้ Jackall Timon Tricoroll Mai 45S นะครับ ผมมีความรู้สึกว่า ปลาที่นี่จะเคี่ยว กับ เหยื่อผิวน้ำนะ ผมว่าเขาน่าจะ โดนผิวน้ำบ่อยจัด เพราะเมื่อวานนี้ พอผมเปลี่ยน มาใช้ปลั๊กก็โดนเลย ดูเขาจะระแวงน้อยกว่า มาลองดูว่า ทฤษฎีที่ผม คาดเอาไว้มันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ขยะเยอะครับ โดนแล้วครับ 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 ได้ปลาตัวแรกของเช้านี้หรือเปล่า โอ้โห ได้ครับ โอ้ ปลาตัวแรกของเช้านี้ผมได้แล้วครับ สวยงามเลยครับ ค่อนข้างสั้นด้วย ปล่อยเขาเลยครับ แสดงว่ามันอยู่ข้างล่างนะผมปล่อยจมหน่อย เหมือนอยู่ข้างใต้ โอเค โดนแล้วครับ โอ้โหหลุด เอ้ย เบ็ดง้างเลยครับ เบ็ดง้างเลยครับ <laughs> ใส่ร่มใต้สะพานเนี่ยครับ ซิ่งหน้าดูเลย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ ใช่ thank you หลบอยู่ตามเสา มันมาหลบอยู่ตามอุปสรรค เราต้องตีเขาอุปสรรคครับ ตีเขาอุปสรรคนะอุ้ยมีตัวไล่มีตัวไล่อีกครับ โอ้ หลบอยู่แถวนี้ สูงเลย ไม่ไหว เรือ ขับกันเร็วมากครับ เรือเงียบเราตกต่อครับ การจราจรติดขัดมากเลยครับ ข้างในอยู่เต็มเลย
แล้วมึงจะบังไม่ดูอ่ะ อ๋อเฮียต้องร้อยว่างหมดเลยเหรอ
ดราม่าแล้วครับ ผมไปดีกว่า